สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปนึงแล้วนะครับสำหรับวันนี้อั๋นก็มีรถสวยมาแนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะฮะสำหรับคิวนี้นะครับก็จะเป็นคิวของ Eco Car ซีดานสี่ประตูนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามผลงานหรือว่าการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะครับอั๋นก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับมาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับวันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า MITSUBISHI ATTRAGE นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX นะฮะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็จะเป็นรุ่น Eco Car ที่เป็นซีดานสี่ประตูนะฮะ Attrage นี้แน่นอนนะครับเขาจะมีในส่วนของตัว รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับก็คือเป็นตัว Mirage นะฮะจริงๆเนี่ยทั้ง Mirage แล้วก็ Attrage เนี่ยมีคุณลูกค้าทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในวัยทำงาน หรือว่าอยากออกรถใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งพวก Eco Car พวกนี้แหละครับตอบโจทย์ในเรื่องของตรงนี้ค่อนข้างที่จะมากนะครับเพราะว่าอะไรเบื้องต้นอย่างแรกในเรื่องของตัวพลังงานเลยประหยัดนะครับแล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตก็อาจจะฟรีดาวน์ได้นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตคนซื้ออาชีพรายได้และก็องค์ประกอบอื่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนตัวรถคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวรองท็อปนะฮะ GLX นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวรถเป็นสีดำเดิมโรงงานรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะโลโก้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ส่วนของตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหลอดเดิมๆโรงงานอยู่หรือว่าเป็นตัวหลอดฮาโลเจนนะฮะหลอดธรรมดานะครับแต่ว่า Attrage นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับคือเขาจะมีตัว Daytime Running Light คู่หน้ามาให้แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ส่วนตัว Attrage เนี่ยมันจะมี สอง รูปแบบก็คือตัวที่เป็น minor change นะครับเราจะไม่นับตัวที่เป็นปี สองพันยี่สิบ นะฮะเอาตัวที่เป็นโมเดลนี้นะครับมันจะมีทั้งตัวที่เป็น minor change นะครับแล้วก็ตัวที่ยังไม่ change ก็คือจะเป็นตัวปี สิบเจ็ด คันนี้แต่ถ้าเกิดขึ้นมาเป็น สิบแปด หรือว่ามีตัว Central Lock ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นตัว change นะครับอันนี้คือในส่วนของตัวด้านหน้าครับต่อไปเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ โอเคครับในส่วนของด้านข้างนะครับคันนี้เราก็ใส่เป็นตัวล้อแม็กขอบ สิบห้า ไว้ให้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นลาย อาร์ พี เอฟ วัน นะครับขอบ สิบห้า แล้วก็พร้อมยางกับปี สองพันยี่สิบ เลยตรงนี้เราก็ใส่ให้คุณลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าเรามาดูแล้วเนี่ยเอ้ยตัวสีดำมันเหมาะกับลายนี้มากกว่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะฮะสีดำด้านข้างเดิมโรงงานนะครับรถคันนี้มีการทำความสะอาดเก็บงานรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าแล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวแล้วก็ทำความสะอาดตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ มีตัว warranty ร้านรับประกันเครื่องเกียร์หกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลนะครับแล้วก็ตัว W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงนี้เราก็มีให้นาน หนึ่ง ปีนะครับตัวกันสาดมีให้ครับตัวมือเปิดนะฮะก็จะเป็นโครเมียมทั้งสี่บานเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวตกแต่งเล็กๆน้อยๆเพื่อความสวยงามให้กับตัวรถ Eco Car คันนี้นะครับส่วนตัวด้านข้างก็จะประมาณนี้เลยนะฮะแต่ว่าในเรื่องของตัวทรงรถเนี่ยคือรถเก๋งพวกแบบซีดานสี่ประตูหรือว่าพวก Eco Car แบบนี้นะครับมันจะเป็นรถเก๋งขนาดเล็กหรือว่าตัว segment A นะครับเราไม่จำเป็นต้องจัดทรงอะไรมากมายก็คือตัวรถมันเล็กๆอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้แบบ ต้องเอาไปแบบไปเตี้ยลากดินอะไรอย่างนั้นเลยเพราะว่าเราเน้นในเรื่องของตัวการใช้งานด้วยใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยก็ทรงประมาณนี้กำลังสวยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวอื่นๆเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับต่อไปเราดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวฝาท้ายเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตัวดอกฝาท้ายนี่ตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะครับตัวโคมไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะฮะแต่ว่าจัดเสียอย่างหนึ่งก็คือเขาตัดในเรื่องของตัวไฟเบรก แอล อี ดี ออกนะครับตรงนี้เสียดายมากแต่ว่าเขาจะไปทดในเรื่องของตัว Daytime Running Light คู่หน้าแทนนะครับส่วนตัวด้านท้ายก็จะประมาณนี้เลยนะฮะบางรุ่นอาจจะมีตัวสปอยเลอร์แบบเป็น ducktail บางรุ่นอาจจะมีสเกิร์ตรอบคันอะไรอย่างนี้มันก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมกันได้อยู่แล้วนะครับส่วนตัวไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยจะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีนึงนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี เสาอากาศเป็นแบบเดิมโรงงานนะครับก็คือเป็นแบบตัวธรรมดาอยู่ยังไม่ใช่ครีบฉลามนะครับส่วนใหญ่เนี่ยในเรื่องของตัวรถเนี่ยความน่าใช้หรือว่าความสวยงามนะครับมันมีออกมาจากโรงงานของมันเองอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดรถอีโคคาร์นี่แบรนด์ที่เราคิดเลยว่าเฮ้ยแม่งประหยัดแน่นอนนะครับนิสสันนะฮะมิตซูเกี่ยวข้องด้วยอยู่ในตัวเลือกนั้นแน่นอนนะครับก็ถ้าเกิดใครเน้นในเรื่องของตัวการใช้งานแล้วก็ประหยัดน้ำมันสักนิดนึงพวกนี้นะครับเหมาะสมเลยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในต่อดีกว่าครับไป โอเคครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เป็นจุดเด่นสำหรับตัว Attrage และก็ Mirage นะครับอันนี้อ่านก็ลืมบอกไปเลยในช่วงต้นคลิปก็คือในเรื่องตัวออปชันนะครับถ้าเกิดเรามองว่ารถอีโคคาร์ที่ราคาแบบ soft ๆเลยหรือว่าราคาเบาๆเลยและเป็นรถปีใหม่ด้วยแล้วก็ได้เป็นรถแบบออปชันเยอะด้วยก็จะเป็นพวกมิตซูเนี่ยแหละนะครับถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะมีแอร์แบ็กคู่หน้าครับ เอ บี เอส นะฮะระบบกระจายแรงเบรกอะไรทุกอย่างนี่คือมีให้ครบหมดเดิมๆจากโรงงานเลยเพราะว่ามันจะมีเฉพาะตัวรุ่นย่อยทุกรุ่นนะครับตรงนี้เขาคือจะใส่ให้มาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยจะเป็นจอ ดี วี ดี แบบทัชสกรีนนะฮะแต่ว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้มีที่เสียบ ยู เอส บี ให้นะครับแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ก็ครบเลยนะฮะส่วนตัวแอร์ตรงนี้ยังเป็นแบบปรับ manual อยู่นะครับแล้วก็ช่องวางแก้วสองใบที่เก็บของก็จุกจิกทั่วไปนะฮะส่วนของตัวพวงมาลัยนี่ก็จะเป็นแบบสามก้านนะครับแล้วก็มีตัวสวิตช์นะครับเป็น multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงกดรับกดวางระบบคำสั่งเสียงนะครับแล้วก็ตัวมองข้างนี้ก็เป็นแบบปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าออโต้แค่ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเป็นตัวปีสิบเจ็ดยังไม่มี central lock มาให้แต่ถ้าเกิดตัวไหนที่มี central lock มาปุ๊บนั้นเนี่ยตัวนั้นจะเป็น Minor Change ปีสิบแปด up ขึ้นไปพวกรถแบบนี้เนี่ยมันเป็นตัว segment แบบแรกเลยหรือว่าเป็นรถที่แบบตอนนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมสูงนะครับในกลุ่มของคนลูกค้าทุกคนในเรื่องของตัวพลังงานของ ความประหยัดอะไรแบบนี้ด้วยนะครับส่วนตัวเกียร์นี่แน่นอนอยู่แล้วนะฮะเป็นออโต้ ซี วี ที นะครับก็จะมีตัวเป็นแบบพวกแบบ ดี เอส เหมือนพวก D Sport อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเกียร์ L นะฮะช่วยลงทางลาดชันอะไรพวกนี้มีให้ครบหมดนะครับในเรื่องของตัว save ผ้าบงผ้าเบรกอะไรงี้คือมันก็มีของมันให้มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับมิตซูนี่อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือในเรื่องของตัวเบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะให้เบาะมาใหญ่นะครับไม่ได้แบบว่าเฮ้ยรถเล็กนะเบาะแม่งก็ต้องเล็กด้วยไม่ใช่นะครับมิตซูนี่ให้เบาะมาใหญ่นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวความกว้างขวางความสบายการนั่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนั่งหน้าหรือว่าตำแหน่งนั่งหลังนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีครอบครัวหรือว่าเริ่มต้นมีครอบครัวหรือว่าหารถใช้งานในชีวิตประจำวันสักคันหนึ่งหรือว่าหารถออกรถใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งนะครับมิตซูนี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะเพราะว่าคันนี้เป็นปี สิบเจ็ด ด้วยแล้วก็ที่ร้านเราคุณลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้ราคาเบาๆครับและเดี๋ยวราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปสรุปหน้ารถแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าทราบกันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับในส่วนของตัว Attrage คันนี้เนี่ยเมื่อกี้อ่านลืมไปสักนิดนึงนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกทีนึงนะครับตัวเครื่องสำหรับ MITSUBISHI ATTRAGE คันนี้นะฮะก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับสามสูบเรียงแน่นอนว่ามันก็จะพ่วงมากับตัวพวกที่เป็นแบบเครื่องยนต์ที่มิตซูเขายินดีนำเสนอนะครับ ไมเวกนะฮะนี่นะครับตัวเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับห้องเครื่องสวยเดิมๆโรงงานเลยนะครับแห้งๆนะฮะรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกรถเก๋งเนี่ยประมาณนี้เราดูกันแบบง่ายๆอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้รกรุงรังหรือว่ากระจุกกระจิกอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนพวกรถรุ่นสมัยก่อนอะไรแบบนี้แล้วนะครับเดิมๆหมดเลยนะฮะตรงนี้เรารับประกันให้ในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับแล้วก็เรื่องพวกวารันตรงวันตีอะไรอย่างนี้คือเรามีให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับส่วนของตัวราคานะครับคันนี้ที่ร้านของเราจะขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงฮะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ หนึ่งจุดสอง GLX นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ครับจัดได้เต็มเลยเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่มีเครดิตตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวโปรโมชั่นอะไรแบบนี้ก็น่าจะยังมีอยู่นะครับสนใจไงติดต่อเข้ามาได้ครับอยากให้คุณลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมทุกคนได้รถสวยๆจากทางร้านเราไปใช้งานนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครติดตามดูจากปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะครับตรงนี้อันก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับดูติดตามเราบ่อยๆนะฮะเดี๋ยวมีส่วนลดส่วนลดจากคงจากของอะไรนี้ให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้อันขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ